มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะเจออุปสรรคในการใช้ชีวิต เพราะว่าเกิดจากการนินทา วันนี้เรามีเทคนิคพิเศษที่จะมาช่วยคุณนะคะ ให้พ้นจากปัญหาเหล่านั้นขอต้อนรับครูอ้อยทิตินาถค่ะ สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแทรกก่อนได้ไหม
เชิญเชิญเชิญ
อันนั้นคือส่วนใหญ่ปัญหามันเกิดจากคนนินทาแต่ถ้าเราชอบไปนินทาเขาล่ะฮะเราจะแก้สันดานยังไงคุณต้องถามด้วย
<laughs> อันนี้ถามครูอ้อยก่อนเลยนะ
ช่วย ไม่
อันนี้น่าสนใจค่ะ
วูดดี้
คำถามเข้าตัวเอง
วูดดี้ชอบไหมนี่
ผมไม่เคยนินทาชาวบ้าน
อ๋อวูดดี้เป็นคนดี
ปีละครั้งพอนานๆที
วูดดี้เป็นคนดี
ทำยังไงเปลี่ยนนิสัยการนินทา
อันนี้ถามดีนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบ่งเขาแบ่งเราเพราะเราจะได้
เออจริงอันนี้จริง
เราเริ่มจากสันดานเราก่อนสันดานเราเนี่ยเราคิดดีๆ
เป็น ใช่ใช่
แอบด่าครูหรือเปล่ายังไง
นะฮะเราต้องเริ่มจากสันดานเราเอ๊ะเวลาเราจะไปทุกข์ทำไมคนอื่นเขามานินทาเรายังชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านเรายังชอบสารแหน่เรื่องคนอื่น
นินทาคนอื่น
อ่า
เรายังชอบนินทาคนอื่นเลยจริงหรือเปล่าแก้สันดานเรายังไงดีฮะอย่างนี้
ค่ะคราวนี้อย่างนี้เลยค่ะมดดำก็คือว่าเวลาที่คนเขานินทาเราหรือเราไปนินทาคนอื่นนะคะเพราะว่าคนคนนั้นน่ะขณะที่กำลังนินทาคือมีปัญหาที่ไม่ได้สะสางในชีวิตตัวเอง
ครับ
อู้ตาย
อืม
เช่นแฟนไม่พูดด้วยแฟนไม่รักผัวไม่อยากยุ่ง
เออ
อุ้ย
ด้วย
อุ้ย
แต่มดดำเขายังไม่มีแฟนนะครับ
อุ้ย
เป็นต้นถ้าเมื่อไหร่ที่คนเรานะคะเป็นหนี้แล้วไม่เคลียร์
อุ้ย
แฟนไม่รักแล้วไม่จัดการสะสางเรื่องปัญหาของตัวเองไม่มีอะไรจะทำ
อุ้ย อุ้ย
ก็จะเริ่มไปวุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้านใช่ไหม
โอ้
จริง
เราดำ
ใช่เป็นหนี้
จริง จริง
อันนี้
ไม่มี
จริง
คือตรงอะไร
อะไรจะทำ
จริงลองสิลองว่างๆอยู่
ตรงอะไรตรง
3-4 วันสิลองว่างๆอยู่ 3-4 วันอุ้ยดูสิอินสตาแกรม
<laughs> เริ่มส่องคนอื่นแล้วใช่ไหม
ดูสิเพ้อเนาะพวกนี้เพ้อเนาะอย่างนี้จริง
อ่า
ไม่ก็คือเราพอคนเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหมคะ
ๆก็ใช่ไง
เราก็ต้องคิดเลยว่า
เอ๊ะ
แสดงว่าเขาอะมีความทุกข์อยู่
อืม
ให้เราอะรู้สึกเห็นใจเขาเขาอาจจะมีปัญหาที่ไม่ได้แก้ไม่ได้ในชีวิตของ
ใช่ไง
ครับ
เขาเห็นเขาตัวเล็กลง
อ่ะ
บางทีดูอินสตาแกรมอุ้ยตายรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่า
เห็นเขาตัวเล็กลง
เอ
อย่างนี้ไง
อแต่ในทางกลับกันของมดดำเนี่ย
ค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องของดาราหลายคนที่เขาหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะเวลาคนมาคอมเมนต์ใน
ใช่ค่ะ
Instagram หรือในโซเชียลมีเดียเขาว่าโอ้ทำไม
ค่ะ
คอมเมนต์แย่หรือแรงขนาดนี้ดาราบางคนก็
ค่ะ
fail ไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะอันนี้
จะทำยังไงให้มองข้ามมันได้อะคะ
พูดชื่อเลยเพราะว่าทั้งสองท่านได้พูดในงานแถลงข่าวของครูอ้อยไป
ครับ
ค่ะ
แล้วนะคะอย่างน้องก้อยรัชวินหรือว่าน้องขนมจีนคามิกาเซ่ค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าเวลาที่คนชมอะเยอะมากแต่พอคนว่าคนเดียวอะใจจะไปคิดถึงแต่เรื่องที่คนว่า
อืม
ครับ
เป็นไหมคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของจิตใจคนเลยคือเวลามีผ้าขาวมีจุดสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองเยอะมีจุดดำนิดเดียวเราจะไปเห็นแต่จุดสีด
ครับ
อืม
ำคราวนี้ค่ะให้เราอะย้ายใจเราอะมาโฟกัสที่เรื่องดีๆคนดีๆในชีวิตเราเพราะว่าคนที่ว่าเราอะจริงๆจำนวนน้อยนะแต่คนที่รักเราอย่างลูกธัญญาเพื่อนดีๆคนดีๆกับเราอะมีเยอะมากเลยแล้วถ้าเราอะไปโฟกัสเรื่องอะไรอะเรื่องนั้นมันจะยิ่งโต
ค่ะ อือฮึ อ
อ
ถ้าสมื
ืม
ม
มุติว่าเราเป็นหนี้ไปโฟกัสเรื่องหนี้เราโดนคนว่าไปโฟกัสเรื่องคนว่าค่ะมันจะเพิ่มปริมาณคนที่ว่าเราเพิ่มมากขึ้น
อือ
อืม
แต่เราอะให้เอาใจของเราอะไปโฟกัสกับสิ่งที่เราจะทำเราจะดูแลครอบครัวเรายังไงทำรายการเราให้ดียิ่ง
ฮึ
นี่คือเหตุผลที่เรา
ขึ้นยังไง
อืม
เห็นดาราบางคนสมมุติว่าเขามีการโต้กลับ
ใช่ค่ะ
อย่างรุนแรงแล้วกันนะกับคอมเมนต์ของ ชาวบ้านที่โพสต์มาเนี่ยแล้ววันๆก็โต้กลับโต้กลับอย่างเดียวไม่นี่ทำให้
มันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น
อธิบายเ
อืม
ใช่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยใช่ค่ะเป็นหลัก
ป็น ทฤษฎีได้เป็นยังไงยังไงฮะ
อธิบายเป็นหลักทฤษฎีก่อนเป็นแต่ทฤษฎีเขาทฤษฎีวงการบันเทิงหนึ่งอยากเป็นข่าวสองอยากมีอีเวนต์หรือเปล่าสามหรืออยากจะโต้ตอบ
วิทยาศาสตร์เลย
ไม่แต่บางคนเขาทำอยู่ต่อเนื่องนะมดดำ
จริงๆฮะ
ทำแบบไม่หยุดด้วยนะ
คุณว่าใครแตงโมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มีหลายคนในวงการบันเทิงที่เขามีการตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอว่า อ๋อ
ค่ะ ก็คือเป็นสำหรับคุณผู้ชมของ WOODY เลยนะคะก็คือเราอยากให้เรื่องไหนเติบโตในชีวิตเราให้เราใส่ใจเรื่องนั้นพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆว่าแฟนเรารักเรามีสิ่งดีๆในชีวิตแฟนมดดำเอาใจดูแล
ครับ อ๋อ
ตาย
มดดำเรากับเจ้าหญิง
อุ้ย
พอเขาทำนิดเดียวเราชมให้เยอะเลย
มันอยู่ที่เงินมันอยู่ที่เงิน
เห็นไหม
มันอยู่ที่มันนี่
อันเนี้ยสำคัญ
เขาคิดแต่เรื่องเงินไงก็เลย
ใช่
อันนี้เขาชัดเจน
ได้แต่เด็กที่ต้องจ่ายตังค์ไง
จ่ายตังค์
อืม
แต่ถ้าคิดถึงความรักที่ไม่ต้องใช้เงินไม่แน่ของดีๆอาจจะเข้ามา
อืม
มดดำพูดดีนะเนี่ยมดดำพูด
ก็ได้
สอนตัวเองก่อน
ดีนะ
ผม
ไหม
ใช่วันนี้
นิพพานแล้วนิพพานแล้วเพื่อนไกลๆแล้วไกลๆมาก
โอ้
หลักการเลยค่ะเปลี่ยนชีวิตมดดำพูดเรื่องนี้ดีมากคุณผู้ชมสังเกตมดดำนะคะพอมดดำเชื่อว่าคนรักจริงไม่มีมีแต่คนที่รักเงินของเรามดดำก็จะดึงดูดคนที่รักแต่เงินของเรา
อุ้ยตาย
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน3อย่าง1เปลี่ยนความเชื่อ2เปลี่ยนวิธีการแล้วก็3เปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนความเชื่อก็คือว่า เลิกเชื่อในสิ่งที่ดีมีประโยชน์เช่นคนรักมดดำเพราะมดดำน่ารัก
อุ้ย
แล้วก็จริงใจ
จิรนันท์มโนแจ่มหรือ
รักแท้
อ่าแต่อะไรฮะ
เปล่า
เขา
พอ
ให้เปลี่ยนความคิด
หรอ
เปลี่ยนความเชื่อเพราะว่าถ้ามดดำไม่เชื่อว่ามีคนรักจริงนะต่อให้ความรักจริงโอกาสดีๆเงินทองในชีวิตมันปรากฏเราก็จะไม่เห็นสมมติมดดำไม่เชื่อว่ามีครูอ้อยอยู่จริงครูอ้อยมาเดินกินก๋วยเตี๋ยวหน้ามดดำมดดำก็ไม่เห็นครูอ้อย
ต้องเปลี่ยนความคิดความเชื่อ
อ่า
อืม
ถูกไหมเพราะไม่รู้จักและไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงคุณผู้ชมก็เหมือนกันที่เราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่โชคดีเลยเราหาเงินได้ยากแฟนเราไม่รักไม่เจอความรักแท้เพราะคุณไม่เคยเชื่อมันถ้าเราเชื่อมันแล้วเราเห็นแบบมองหาแต่สิ่งนี้เราถึงจะได้รับ
อืม อืม แล้วเกี่ยวกับเทคนิค Time Machine ล่ะคะคือ
เทคนิค Time Machine ก็คืออย่างนี้ค่ะคนส่วนใหญ่อะเวลาที่โดนนินทาแล้วท้อถอยอะเพราะ
อะไร
ว่า
Time Machine มันอยู่ในโดราเอมอนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ดูครูอ้อยสิหุ่นคล้ายๆโดราเอมอนไหมล่ะ
ทำไม time machine มาอะไรจากไหนอีกล่ะ
ลองไหมล่ะลองไหม ล่ะ
Time machine คือ
Time Machine ก็คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วอ่ะในวงการธุรกิจอ่ะเขาวางแผนกลยุทธ์กันตลอดก็คือเหมือนไปเห็นอนาคตว่าเขาจะเป็นองค์กรยังไงใหญ่ขนาดไหน
เออ เออ
แต่เราอ่ะควรจะใช้ในชีวิตของเราเช่นอย่างที่ครูอ้อยเคยพาวู้ดดี้ไปเห็นในอดีต
ครับ
Time Machine ย้อนอดีตว่าเด็กชายวู้ดดี้ตอนเล็กอ่ะคือเก่งมีความสุขแล้วอยู่ในท่าทีที่ยอดเยี่ยมทำอะไรก็สำเร็จหมดเลย แล้วเราอะค่ะสามารถไปเห็นอนาคตว่าในชีวิตเนี้ยเราอะอยากเติบโตไปเป็นใครไปเจอตัวเราในอีก10ปีข้างหน้าก็ได้ ว่า
อืม
อีก10ปีข้างหน้าเราอยากเป็นใครองค์กรธุรกิจที่เขาพัฒนาเขาคิดอย่างนี้ตลอดแต่ทำไมคะเราไม่เอาเทคโนโลยีของธุรกิจอะ Begin with the end in mind strategic planning อะ
อืมอืมอืม
มาใช้ในชีวิตจริงของเราเช่นวู้ดดี้อาจจะเห็นว่าวู้ดดี้เป็น
อืม
Oprah of Asia ก็ได้
อื
อืม
แล้วก็เห็นตัวเองทำรายการภาษาอังกฤษ ดาราทั้งโลกมาดูรายการของ WOODY ก็ได้ ก็จะทำให้เราสนุกสนาน
อืม
ถ้าเราไม่เคยเห็นอะเราก็ไม่สามารถทำมันได้นะ
คุณเห็นอะไรในตัวเองในอนาคตว่าคุณเป็นอะไร
นะ ฉันเหรอ
ให้เวลาให้เวลาค่อยๆคิดเรามีเวลา
คิดเป็นอะไรวะไม่รู้อ่ะ
เป็นอะไรดี มดดำจะเป็นอะไรของวงการ
โอ้จะได้อยู่ในวงการนี้อีกเหรอคงไม่ได้อยู่
มดดำเนี่ยมดดำมาเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลยรู้ไหม
คง
ใช่
พอเราอ่ะไม่คิดว่าอนาคตเราจะเติบโตไปเป็นใครอ่ะเราจะไปวุ่นวายเรื่องนินทาชาวบ้าน
จริง อู้ตาย
แล้วก็วุ่นวายเรื่องชาวบ้านนินทาเรา <chuckles>
ว้าย
ถ้าอะไรเหตุผลที่นินทาชาวบ้านเพราะอะไรนะฮะ
เพราะว่าเราอะค่ะไม่มีเป้าหมายของตัวเองว่าเราอ่ะจะมุ่งไปทำอะไร
ผมไม่ไปคิดไง อุ้ยก็เลยไปนั่งนินทาชาวบ้านอุ้ยตายเจ็บปวด
ใช่
คุณอยากเป็นแบบไหนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เนาะ อีบ้า
ใช่ไหมหรืออยากจะเป็นแบบมีหลายไอดอลนะที่เขา
อีก 10 ปีเราจะได้อยู่ในวงการบันเทิงอีกเหรอก็อาจจะไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่สิ มดดำมาต้องอยู่อยู่แล้ว
ไม่เพราะคิดอย่างนี้ไงเพราะคิดว่าจะไม่อยู่ก็เลยจะไปนี่พยายามฟังครูอ้อยแล้วจับประเด็นได้นะว่าคนเราคิดอะไรก็ได้อย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
คิดว่าสามีครอบครัวมีปัญหาก็จะมีปัญหาแต่ถ้าคิดว่าครอบครัวเราโอเคแล้ว
ใช่
บ้าอีก10 ปีเราแก่แล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นเคสของ Family ไม่น่าจะใช้ได้ไหมมุกนี้
เออ
เคสของ Family นะคะใช้ได้แน่นอนคุณวูดดี้
ยังไงอะคะ
สมมุติว่าเราเป็นแฟนแล้วแฟนคุณวู้ดดี้ชมคุณวูดดี้ดีกับคุณวู้ดดี้เยอะแต่คุณวู้ดดี้พูดถึงแต่เรื่องที่เขาไม่ได้ทำเขาก็จะหมดกำลังใจแล้วก็ไม่อยากท
ครับ ธัญญาฟังไว้
อันนี้เขาทำไง
ำถูกไหม ถูกไหมคะเราอะมนุษย์มักจะไปพูดสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ
อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ
แต่จริงๆแล้วเราต้องมาโฟกัสถึงสิ่งดีๆที่เขาทำแล้วชมเรื่องดีๆโฟกัสเรื่องที่ดีมันก็จะขยายมากขึ้นเช่นว่าพี่อะไรนะคะ
ครับ
ค่ะพี่เป๊กอะค่ะ
พี่เป๊ก
ค่ะ
พี่เป๊กดูแลธัญญาอย่างดีแบบว่าเป็น
ค่ะ
good provider ดูแลครอบครัวรักลูก เป็นผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็หล่อมาก แล้วก็รักครอบเราชมถึงเขาอะค่ะในเรื่องที่ดีๆเราก็จะอยากทำเพิ่มเหมือนใครมาชมเราใช่ไหมคะเรื่องที่เราทำอะ
<laughs> อือหือ
ครับ
เราก็อยากทำสิ่งนั้นเพิ่มเป็นต้น
แสดงว่าการนั่งไทม์แมชชีนก็ไปเก็บเกี่ยวความสุขในวัยเด็กกลับคืนมา
ใช่รวมทั้งในอนาคตด้วยค่ะว่าเราอะ
คนจะหาว่าเพ้อหรือเปล่า
อยากจะเป็นใครจริงๆแล้วอะนักธุรกิจทำกันทุกคนนะ
อ๋อเหรอฮะ
รวมทั้งไอน์สไตน์
แล้วอะไรที่ไม่ดีในอดีตก็คือ
ใช่ให้เราทิ้งมันไปคือมนุษย์อะนั่ง time machine ทุกวันนะ
ปล่อยมันทิ้งไปเอาแต่เรื่องดีๆ ไว้ อืม
ผมว่า
เชื่อไหม
พี่อ้อยผมว่าคนไม่ get หรอกเพราะว่าถ่ายคนตอนที่ดูเกิดมาคุยตอนนั้นเขาบอกเพ้อหรือเปล่าเพ้อกันอยู่
อืม
เออสิ
สองคน
อืม
มันต้องมาสัมผัสจริงๆล่าสุดนี้ครูอ้อยมีทอล์กโชว์นะครับที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ 8 มิถุนาค่ะที่พารากอนฮอลล์ใช่ค่ะ
ที่พารากอนฮอลล์รอบเดียวเหรอครับ
รอบเดียวค่ะ
ซึ่งจะมีการทำ trance ด้วยไหมฮะคราวนี้
ใช่เป็นคอนเสิร์ตความสุขค่ะ
คอนเสิร์ตด้วย
ใช่ค่ะคอนเสิร์ตความสุขแต่ว่าเป็นเรื่องของพาคนอะนั่ง time machine ไปเห็นอดีตที่ตัวเองอะยอดเยี่ยมนะเพราะมนุษย์อะโดยส่วนใหญ่ชอบไปคิดอดีตตอนตัวเองแย่
อืม
เออ
แต่เราอะพากลับไปในอดีตตอนเรายอดเยี่ยมแล้วไปเห็นอนาคตว่าเราอะอยากจะเติบโตไปเป็นใคร
คือทั้งฮอลล์จะได้กลับไปสู่อดีตพร้อมๆกันด้วย
ใช่ใช่พร้อมๆกัน 5,000 คน
อืม น่า
จำได้ไหม
ปีที่แล้ว
สนใจ
ช่วงชีวิตตอนเด็กอะที่คุณรู้สึกยอดเยี่ยมที่สุดคือตอนไหน
ก็ทำ
ตอนเด็กเห
จำได้ไหม
กระโปรง
รอ
ถ้าต้องนึกถึงตอน
บานขาสั้น
เออ <laughs> ตอนนั้นก็โอเคนะ
<laughs> เนาะ
เอาความรู้สึก
ตอนที่วิ่ง
10อ่ะ
ที่
เล่น
15
ใจ
ค่ะ
15
คุณและกายคุณรู้สึกว่าสุขที่สุด
ใช่
ถ้าจริงๆนะตอนอายุ21
วิ่ง
อืม
ตอนเรียนจบ ตอน
อืม
อืม
ช่วงเรียนจบอะ
ถามฉันบ้างสิ
ค่ะ
ข้อไหนครับคุณมดดำ
ถ้าสมมติฉันย้อนกลับไปได้เหรอ
ที่สุขที่สุดเลย
ฉันอยากจะย้อนกลับไปตอนที่แบบกระเสือกกระสนอยากเข้าวงการทุรนทุรายอยากเป็นดาราดังอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันสนุกใช่ไหมตอนนั้น
มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่เหมือนตอนเนี้ยตอนนี้เราทำแบบว่า
อืม
จริงๆถ้าสมมติขอพรได้นะจะถอดขอกระเสือกกระสนตอนอยากเข้าวงการตอนอยากดังตอนอยากอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนุก
อืม และครูอ้อยก็จะบอกว่าดังนั้นหลังจากวันนี้จงใช้ชีวิตโดยการคิดแบบนั้น
อืม
ใช่ใช่
ว้ายคนก็หาว่าเพ้อ
และคุณ จะมีพลัง
ใช่
อ๋อเหรอเหรอ
แล้วจะมีพลังใช่
เพราะมดดำพอแก่ขึ้นเนี่ยพลังมันตกไง
เออตก
ถูกไหมฮะเพราะ
คิดแต่เงินจะได้เท่าไหร่ไง
ไม่ใช่มันทำงานแล้วมันเหนื่อย
<laughs> คิดแต่ว่าวันนี้เอาไปเงินได้เท่าไหร่
แล้วบางทีเราไม่รู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร
จริง
ใช่ใช่
แต่วันแรกที่เรากำลังค้นหางานอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่า
ค่ะ มีพลัง
ผิดก็ไม่เป็นไรไง
จริง
ใช่ใช่
เออ
เออรู้สึกว่าทำยังไงอยากกลับไปแบบเออถ้าสมมติเราเป็นช่วงเวลานั้นได้เนาะช่วงที่เราทุรนทุรายอยากเป็นดาราอยากจะได้ดังอยากจะตอนนั้นอ่ะ
นี่แหละ ใช่ ครูอ้อยจะทำแบบนั้นนะคะแล้วที่กล้าพูดอะค่ะเพราะว่าครูอ้อยอะไม่ได้เอาเงินมาใช้เองเลยเราอะจะได้เงินจากคอนเสิร์ตวันที่8มิถุนา
อืม
ครับ
หลายล้านบาท
ครับ
ครูอ้อยอะค่ะจะยกให้กับทหารที่เขาไปสู้รบที่ชายแดนภาคใต้
โอ้เลิศ
โอ
ทั้งหมด้เลย
ย
จริง
เยี่ยมเลย
แล้วผู้หญิงอะค่ะที่โดนยิงโดนได้รับผลกระทบ
ครับ
ธัญญาเชื่อไหมคะผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อืม
อยู่ดีๆอะเขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วมี
อืม
อืม
คนอะค่ะยิงลูกเขา
โอ้ย
กระสุนตัดหัวใจลูกนะคะแล้วทะลุไขสันหลังแม่
โอ้ย
ลูกเขาอะก็ตายแล้วตัวเขาอะพิการ
โอ้ย
พี่การ
ทั้งหมดสามีก็ทิ้งแล้วไม่มีเงินเลยครูอ้อยอะค่ะจะรวบรวมเงินจากคอนเสิร์ตนี้ทั้งหมดไปช่วยเขาหมดเลย
ไปช่วยเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมมาไปหาเขาบอกคนเราเนี่ย
อืม
อืม
มันจะมีสิ่งบางอย่างที่มันดึงกลับมาได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อเป็นแรง
ค่ะ
ใช่แล้ว
แรงแรงแรงให้เราทำงานต่อไป
ค่ะ
ตื่นมาคุย